はい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโชครับ
นกโกค่ะ
วันนี้จะมาทำโทริด้งครับ
ค่ะ โทริด้งนะคะก็คือข้าวหน้าไก่ค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ อร่อยและทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ
โอเค ไปทำกันเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมครับ สะโพกไก่ หัวหอมใหญ่ ต้นหอมญี่ปุ่นส่วนสีขาว ถั่วลันเตาหวานไว้เพิ่มสีสัน ใช้อะไรก็ได้ครับ เครื่องปรุง สาเก ฮอนมิริน โชยุ น้ำตาล น้ำผึ้ง กระเทียมฝนละเอียดครับ ผสมเครื่องปรุงเข้าด้วยกัน ฮอนมิริน โชยุ น้ำผึ้ง เป็นส่วนสำคัญของสูตรนี้ครับ น้ำตาล กระเทียมฝน ตามชอบได้ครับ คนให้น้ำตาลละลาย สะโพกไก่เอากระดูกออก เอาไขมันส่วนเกินเลือดออก วิธีเตรียมอย่างละเอียดอยู่ในคลิปคาราเกะครับ เนื้อส่วนหนาก็บางให้สุกง่ายขึ้นครับ เสร็จแล้วโรยเกลือให้มีรสชาติบางๆหัวหอมหั่นชิ้นพอดีคำ ประมาณนี้ครับ ถั่วลันเตาหวานเอาเส้นแข็งๆออก ต้นหอมญี่ปุ่นหั่นยาวตามชอบ เพออก ทานที่บ้านก็ความตั้งแกนได้เลย ซอยเป็นเส้น เสร็จแล้วเอาแช่น้ำให้หายเผ็ด เนื้อไก่ชุบแป้งเค้กให้ทั่ว ผัดแป้งส่วนหนึ่งออก การชุบแป้งเค้กทำให้ความชุ่มชื้นไม่หายไปตอนย่าง และซอสก็เคลือบได้ดี ใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะในกระทะ ตั้งไฟกลาง กระทะร้อนแล้วใส่หัวหอม โรยเกลือเพื่อดึงรสชาติ ผัด พอหอมสุกใส่แล้วใส่ถั่วลันเตาหวานไปผัด พอผัดจนเกรียมหน่อยแล้วเอาลงจากกระทะก่อน ยังไม่ต้องเปิดเตาครับ เอาไก่วางด้านหนังลงไป เปิดเตาไฟกลางคนอ่อน ใช้ฟอยล์ปิดลงไป แล้วหาคนที่มีน้ำหนักทับ จะย่างออกมาหนังกรอบ พอฝั่งหนังย่างสุกกรอบดีแล้วก็พลิก ย่างอีกฝั่งประมาณสองนาที ใช้กระดาษเช็ดน้ำมันส่วนเกินออก พอไก่สุกแล้วก็ใส่สาเก ให้เดือดประมาณยี่สิบวิ แล้วใส่เครื่องปรุงที่ผสมไว้ลงไป เคี่ยวให้ซอสข้นและเคลือบไก่ ชิมดู ถ้ารสพอดีแล้ว ก็ใส่ผักที่ผัดไว้ลงไป พอคลุกซอสเคลือบทั่วก็ใช้ได้ ข้าวสวยหุงด้วยหม้อดินใหม่ๆวิธีหุงเพลิงให้ครับ ข้าวใส่ชาม ราดหัวหอมลงไป หั่นไก่แล้ววางตามลงไป ราดซอส ตบด้วยต้นหอมสะเด็ดน้ำ สุดท้ายถั่วลันเตาเพิ่มสีสัน เรียบร้อยครับ โทริดงได้แล้วครับ
โห
はい、どうぞ。
いただきます。อืม อืม อืมอืม อืม อร่อย อืมอร่อย ไก่นุ่มมาก
うん。
แล้วก็ปรุงรสออกมากำลังดีเลยนะ ทานคู่กับข้าวเนี่ยอร่อยมาก
うん。
คือไม่แน่ใจว่าปรุงอะไรไปเพราะว่านกไม่ได้ดูตอนทำ <laughs> แต่ว่ามันออกมาแบบอร่อยกำลังดีอ่ะไม่เค็มเกินไปไม่หวานเกินไปกลมกล่อมมากอร่อย
うん。うん。はい、いただきます。
うん。美味しい美味しい。
อืม
うん、簡単で
อืม
作りやすいと思います。
เป็นรสชาติที่ทานง่ายด้วยนะ คิดว่าแบบเด็กๆก็น่าจะชอบ
うん。
อืม
うん。オーケー ทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะ แล้วทำแล้วเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพวกเรา แล้วก็ส่งการบ้านกันได้ที่เพจ Facebook เชฟโชนะคะ
ขอบคุณครับ
ありがとうございました。
ありがとうございました。バイバーイ。
บ๊ายบาย